สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้พี่กันตรีจะพามาชมว่าลักษณะยอดแบบไหนใบแบบไหนที่เราจะดึงให้ออกช่อนะคะ ดูใบนะคะ ใบก็จะต้องแก่นะคะ ให้เราจับดูขยำดูนะเพื่อนๆ ใบต้องแก่จัดนะคะ ใบสีเขียวเข้มเลยนะคะ แล้วตรงยอดนะคะ ตรงยอดก็ลักษณะของยอดก็ดูว่าตุ่มๆ ตุ่มๆพร้อมที่จะผลินะคะ ผลิออกมาเป็นเป็นดอกนะเพื่อนๆ นี่คือ คือตาดอกของเขานะคะเขาเรียกตาดอกนะคะ ตาดอกจะตุ่มๆนะคะ เพื่อนๆ หรือ ราดสารไปได้ประมาณ สี่สิบห้า วันขึ้นไปนะเพื่อนๆ เพราะว่ามะม่วงนอกฤดูเนี่ยเราต้องราดสารก่อนนะคะ เพื่อนๆเนาะ ราดสารแล้วก็เพื่อให้เขา อ่า สร้างตาดอกนะคะ สะสมตาดอกแล้วให้ใบเขา ให้ใบเขาเขียวเข้มนะเพื่อนๆ ใบเขียวเข้มแก่จัด พร้อมที่จะอันนี้คือตาดอก ตาดอก พร้อมที่จะออกดอกนะเพื่อนๆเนาะ ใบต้องสีเขียวเข้มใบหนานะเพื่อนๆ จับดูมันจะหนามากเลยกรอบๆนะ กรอบหนาๆ <coughs> วันนี้เราก็จะมา เราจะมาดึงช่อมะม่วงนะคะ แต่ก่อนดึงก็อยากจะให้เพื่อนๆสังเกตดู ดูใบนะคะ ดูใบของเขา ดูตาดอก ตาดอกที่กำลังจะผลิขึ้นมาเนี่ยนะเพื่อนๆเนาะ นี่คือตาดอกลักษณะแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้ เราก็จะไปกระตุ้นให้เขา กระตุ้นให้เขาออกยอด เอ้ยไม่ใช่ออกดอกนะเพื่อนๆ กระตุ้นให้เขาออกดอก นะคะเพื่อนๆ นี่คือตาดอกของเขา ตาดอก กระตุ้นให้เขาออกดอกนะคะ การฉีดพ่นมะม่วงนะคะ ฉีดดึงช่อเนี่ย จะสองอย่างเวลาเขาออกหนึ่ง เราก็จะมาลุ้นกันว่า จะเป็นยอดหรือจะเป็นดอกนะคะเพื่อนๆ จะเป็นยอดหรือจะเป็นดอก ถ้าเป็นดอกมาเยอะเราก็ชื่นใจเนาะ นะคะ วันนี้ก็มาสังเกตนะคะ สังเกตใบมะม่วงจะต้องเขียว ต้องคล้ำเลยนะคะ คล้ำเลย เขียวคล้ำนะคะ พร้อมที่จะผลิดอกนะคะเพื่อนๆ นะ วันนี้เรามาชมสวนมะม่วงกันนะคะ ดูตรงปลายตรงยอดนะคะ ยอดเขาพร้อมที่จะสร้างตาดอกนะคะเพื่อนๆ สีต้องเขียวต้องเข้มนะคะ เราราดสารได้ก็ ส่วนนี้ก็จะมาประมาณสองเดือนแล้วนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ดึงรอบแรก รอบแรกเราไม่ได้ดึง เพราะว่า ฝนตกเยอะมาก ฝนตกเยอะนะคะ แล้วเสร็จแล้ว มะม่วงเขาแตกยอดมาก่อน ถ้าแตกยอดอ่อนแล้วดึงไม่ได้นะคะเพื่อนๆถ้ามะม่วงแตกยอดอ่อนไปแล้วดึงไม่ได้เราต้องมารอให้รอบใหม่ให้เขาใบเขาแก่จัดก่อน ให้ใบเขาแก่ก่อนนะคะ อันนี้ก็ลุ้นอันนี้ดึงรอบแรกไปแล้วนะรอบแรกได้ประมาณสิบวันนะเพื่อนๆใบต้องเขียวเข้มแก่จัดนะคะเพื่อนๆ ถ้ายอดอ่อนดึงไม่ได้ก็จะเสียยอดไปเลย ยอดที่จะดึงได้คือยอดต้องแก่ๆแบบนี้ ใบหนานะคะ จับดูจะกรอบมากเลยเพื่อนๆนะคะ วันนี้พามาชมสวนมะม่วงนะคะของเราเป็น เป็นมะม่วงนอกฤดูนะเพื่อนๆนะคะ การทำมะม่วงนอกฤดูก็จะทำให้ได้มะม่วงหลายรุ่นนะรุ่นรุ่นที่เรา ทำนอกฤดูด้วยในฤดูด้วยนะคะ เห็นไหมคะอันนี้ตาดอก ตาดอกเขาโอเคเลย พร้อมที่จะ ถ้าตาดอกแบบนี้ถ้าเราดึงพร้อมที่จะออกยอดนะเพื่อนๆเนาะ เขียวเข้มใบหนา จับดูกรอบมากๆเลยเพื่อนๆ เขียวเข้มใบหนาพร้อมที่จะสร้างตาดอก พร้อมที่จะออกดอก สังเกตตาดอกเขาจะตุมๆตาเขาจะตุมๆเห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ใหญ่มากเลยเนี่ย อันนี้มะม่วงมหาชนกนะให้ดูนะเพื่อนๆเนาะ นี่ไงตาดอกเขาอย่างนี้พร้อมที่จะออกดอกให้เรา สังเกตตาดอกมะม่วงด้วยนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมอันนี้เรา ฉีดยาฆ่าหญ้าไปแล้วเนาะเพื่อนๆ เขียวเข้มไปนะเพื่อนๆใบเขียวเข้มเลยถ้าใบอ่อนแตก แตกมาใหม่ๆเนี่ย ห้ามพ่นเลยนะเพื่อนๆเสียตาเสียดอกเสียตายดอกไปเลย ต้องให้ใบเขาแก่ก่อนให้รุ่นนี้เขาแก่เนี่ย ทีแรกพี่กันตรีจะพ่นตั้งแต่เดือนสิงหาละ จะจะดึงแต่เดือนสิงหาเนาะแต่ปรากฏว่า อ่ายอดอ่อนแตกมาซะก่อนพี่กันตรีก็เลยรอให้ยอดรุ่นเดือนสิงหาให้แก่นะ ให้ยอดแก่มาจนถึงเดือน พฤศจิกายนนะเพื่อนๆรอบของมันนะคะรอบของรอบของใบมะม่วงเนาะต้องรอให้ใบเขาแก่ก่อน ถ้าเราถ้าเราเสียโอกาสตอนนั้นก็คือเสียไปเลย ต้องรอให้เขายอดแก่เต็มที่เขียวเข้ม ถึงจะดึงออกได้นะคะเพื่อนๆ ลักษณะของยอดของใบเนาะที่เราคุยกันวันนี้ ที่เราจะดึงยอดลักษณะของยอดของใบ ตุ่มๆเนี่ยพร้อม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 แล้ว พร้อมแล้วพร้อมแล้ว นี่คือใบที่พร้อมแล้วทุกต้นพร้อมนะคะพร้อมที่จะออกนอกฤดู พร้อมหมดละใบสีเขียวเข้ม ทั้งสวนเลยนะคะถ้าได้ก็ได้ทั้งสวนเลย ถ้าไม่ได้คือไม่ได้เลยนะคะไม่ได้ก็คือ หมดรุ่นเลย รุ่นนี้ถือว่าโอเคละเขียวเข้มทั้งสวนเลยนะเพื่อนๆ เขียวเข้มทั้งสวนเลยใช้ได้เลย นะคะต้นนี้ก็ใช้ได้มหาชนก ถ้าไม่ได้คือไม่ได้ยกสวนนะเพื่อนๆการทำมะม่วงฤดูก็ มันเป็นความรู้อย่างหนึ่งนะเราต้องค่อยๆศึกษาไปนะคะ ต้องศึกษาไปศึกษาทั้ง มะม่วงแต่ละชนิดก็ชอบไม่เหมือนกันชอบยาชนิดไหน ชอบสารอะไรนะคะ นี่เป็นมะม่วงฟ้าลั่นนะคะเพื่อนๆมะม่วงฟ้าลั่นใบสวยนะคะใบเขียวเข้มเลย ใบเขียวเข้มพร้อมที่จะออกดอกแล้ว นี่คือใบเขียวทุกใบเลย ตอนนี้เราพ่นยาไปแล้วเนาะพ่นยาฆ่าหญ้าไปเพื่อนๆมันก็ต้องใช้ยาช่วยนะไม่งั้นไม่ไหวนะคะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่ติดตามผลงานทางช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณมากค่ะ